อืม
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนเลย สมมุติว่าเกิดมันจะต้อง
อืม
ใช้ ทุนทรัพย์จำนวนหนึ่งแล้วผมไม่รู้สึกในการเสียดายเลย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมีความสุขไว้ได้ช่วยคนนี้ผมได้บุญแล้ว
อืม อ๋อ
จิตใจผมสะอาด ทำบุญเนี่ยคือไปวัดและบริจาคตังค์ผมชอบมหาอัมพรมากมหาอัมพรคือสมเด็จพระสังฆราชแต่เดิมเนี่ยืท่านทำวัดอยู่ที่
อืม อ ม
หัวหินตรงเขาเต่าตอนนั้นผมก็ยังเป็นเด็กมากท่านก็ทำอยู่ก็
ค่ะ
ถือว่าท่านสุดยอดองค์หนึ่งท่านเพิ่งประกาศมาเร็วๆนี้เอง
อืม
ที่ว่าเอาเงินไปถวายพระนั้นไม่ถูกต้องนะ
อืม
อย่าเอาเงินไปถวายพระเลยก็คือในแผ่นดินเลยเพราะมันไม่ใช่การทำบุญเข้าวัดไม่ได้ทำบุญ
อืม อืม
ทำบุญคือ โต๊ะนี่สกปรก
อืม
เราเอาผ้าเช็ดปั๊บส่งสกปรกออก สะอาดเนี่ยคือการทำบุญตรงสะอาดเพราะฉะนั้นทำบุญการชำระล้าง
อ่า อืม
จิตใจเขายกหมดเวลาแล้วไม่เลิกได้ไหม
อืม เพราะฉะนั้นก็ถือว่านี่พอดีเลยกับฉากของเรานะคะแล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้สำหรับใครที่อยากจะไปทำบุญก็บางทีไม่จำเป็นที่ต้องทำบุญแบบปัจจัยอย่างเดียวนะคะเราไปทำความสะอาดบางทีไปขัดห้องน้ำล้างห้องน้ำวัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญสร้างกุศลแล้ว
อันนี้เรียกว่าไปทำประโยชน์จิตสาธารณะไม่ใช่ทำบุญทำบุญคือ
อืมอ๋อ
เราต้องกล้าผม ช่วย น้องแอร์น้องแอนช่วยน้องแอน
อืม
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนเลย
อ
สมมุติว่าเกิดมันจะต้อง
ืม
ใช้ ทุนทรัพย์จำนวนหนึ่ง แล้วผมไม่รู้สึกในการเสียดายเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมีความสุขไว้ได้ช่วยคนนี้ผมได้บุญแล้ว
อืม อ๋อ
จิตใจผมสะอาด
อา
เพราะเราไม่ใช่สวดแต่ พุทธังสรณังคัจฉามิผมสวดแบบอินเดียได้แล้วก็ไปไม่ได้อยู่ที่อินเดียมานานมาก
อืม อืม
สวดแบบอินเดียได้เลยก็เอาบทสวดบนบทไหนก็หลายองค์แล้วยังงงเลยว่าเอ๊ะทำไม ผมถึงสวดได้เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นชินะบัญชร พาหุงมหากาที่เขาสวดเวลาชยันโตพาหุงมหากาคือพาหุงสหัสมหากาคือมหาการุณิโก
อืม
สิงห้าอะไรเงี้ยผมพระขาดผมขึ้นได้เลยถ้าใส่ วิกหัวล้านได้เลย สวดได้เหมือนพระเลย
อ
ปืานาติปาตา
ม
เวรมณี สิกขาปดังสมาธิยามิ
อืม
ถ้านอนไม่หลับแล้วถ้าเกิดกินก้านตองทำไมถึงหลับสบายคะแล้วก็ไม่ต้องใช้ยานอนหลับเลย
โอ้โหคุณเบนบอกให้ยานอนหลับเนี่ยอย่าได้ใกล้เลยนะกินแล้วจะมีผลข้างเคียงเยอะมากกินก้านตองเขามีสารต่อต้านความเหนื่อยล้าคือความเครียดของกล้ามเนื้อความเครียดของสมองอะไรทั้งหลายแหละเมื่อมีสารต่อต้านก็ทำให้คุณเบนเนี่ยก็หลับ
ค่ะ